่ะคนนั้นมนูอกาเปียกะเนียเขาเปียกัย้งแกมาติดินช่วงการรับช่วงนี่น้อยคือตอนส่วนคำคำมาติดินปุนช่งการดินน้ำเมืม่อยนะเมี่ยกัมาดินน้ำทอเนี่ยเผยน,น้ำค้งไว้เช็ด้กินมาเนี่ย <Yeah. S 2> หมอมาิระ เดี๋ยวต่งกเปียกดูดเช้าหน่อยครับผมได้ละในอาจจะีมน่ส่งข่เปียกเพื่นแรกด่างเต้าคือลองเลยได้กระดูกหมูใส่เริ่มือนั่งกินไก่นั่ง่างเต้าน่อยเต้าผ่านนาะงแต่คือมันนะแต่ทางาเส้นกระเปียกมีคาเป็นนะ ก็งอกนาต้อ,องนะอ,องเป็นสอยเดียวก่อยนะเดือดไก่ก่อนหนึ่งเนาะหมักเสรนนะ็จแล้นาะอาหารตอนเย็น,นเนี่ยกินแดดเบาๆเพื่อบริหนึ่งเขงนะาเน,นะน,นี้ยเอามาหนึ่งตางคนตามะดินมากคำเนาะเนี่ยโซบีเนี่ยอะไม่กินเลอกทุกคนเลยเน่ยหนึ่งาวเนาะนั่นาะทุกคนน้า้าวา้า,วาับ นีลัน้องกำลังกำลังมาแต่ดินได้เนี่ยเยาไเดวงความจริงควาจริงกระดายามไดงใส่เงินเบิดแหละไปดินนะเน้ม้มาหัวกระดิ่อยู่กลางเงินกลางซ้ำนะไม้กระซำยังหลนนนะเป็นนนซบรรยากาศวันพักวันสเรื่องพี่น้องเห ส่วนวัาเยี่ยมยามดุส่วนวันเทศกาลสงการพักสงการเนาะทุกคนเนาะถ้าได้มาเยี่ยมยามดุเป็นการรอบ,บาดต้อน,นกาหกมุ่งกลักกวเนาะแต่ว่าท่านเมื่อนเนาะการื่นเหมื่อจบทุกคนเลยอยู่น้าบ้านธรรมาสระน,น,นายูนายูเนาะทุกคนเนาะโอเคทุกคนเด้อนี่จะเป็นเรื่องน้ำพักน้ำแดง กพันัญญาเปหามาซาเล็กู่อยู่เซตแถารูอยู่สองคออออนเขาสาวแตงโมไม่ยอมไปกินซอยแม,าม,าม,ม่มาดิเกม,มดิเล่นเกมยังบอกเล่นเกมไหมก็มสุดก่อนทำกบเพียกก่อนนี่เป็นห้องอสาวเนาะ อันนี้เป็นห้องแม่มันยังมือจุบมันจเป,ป,ปิดไปอันนี้ก็เป็นห้องลูกลูกสาวอีกห้องน,นึงเนาะสองสาวห้องก็มันบ่เมีอันมายังนี่นีหองลูกสาวอีกเนาะพร้อ,อมบ่มีห้องครับมีแต่ห้องแม่มั้ <c oughs> เฮ้ยสองตัวจะสนุกแค่นี่สนุกแค่ดินี่ก็ได้นเนี่ยฮะมาจากก้าวมาถึงดินเนี่ย เราขั้วท่ามาทำเครื่องถ้านนั้นหนึ่งก็เป็นส่วนของขั้วเนาะคือพ่ะท่านมีหอดติดกระเบื้องติดกระโหลสักบ่มีเงินส่วนเนี่ยอยากสงการขึ้นไปหาเงินต่อยนอนอยู่ประเทศไทยไทยจำเครื่อทาทึบเรื่องชัเฮชรเสร็จอยู่พี่น้องเลยนี่พระนี้สุติราชใจสูงขนาดพี่น้องเไยหาเงินช่วยกันไม่มีดีกับจีพมาเนี่ะ นมรดีตัอ,อ,อทุกคนะเพราะวแงอะไรแพงกบแฟบยี่ว่เนะนะหมือนค,คิดว่าแสบา่บไม่น่อเตกคัวทําเอปเนี่เนี่ยบอ,อ,ยอยกอวก่าแส่บทุกคนเลยเมนูต้นขเปียกเส้นข้างละต้นแบบก็เล่าบนานหน่ยเส่หม้าเราทานมันโอเคนะทุกคน่ารับชมตอนกินต่อไปนะครับ โ okay. อเคข้าไครเจ้าคิดอัวนี่ครั้นเจนแล้วก็แนวนี่เรือเนาะ